สบายทุกคนมื่อนี้มาเก็บตะหอยอยู่ในหนองอีกเด้อบังว่ามื่อนียวเสิได้ตะหอยบ่เพราะว่าโด้นเหล่าปฏิมาหนองเมื่อมามื่อนี้น้ำแห้งหมดแล้วนี่หนองเขาปล่อยตัวปลาตะหอยคือน้ำแห้งหมดแล้วตอนนี้นะเพราะว่าเขาปฏิปิ้นเอาปด้เอาสายหนามไปต่อหนามมาปล่อยนะแต่พี่ขายปด้ไปอันเอาสายหนามไปต่อหนามอยู่อีกค้ยหนึ่งมาปล่อยแสงกะลยบ่แห้งอ่ะปี่หนีบังงี้ปฏิไปเอาหนามมาปล่อยเสียหนามตอนนี้หนองแห้งหมดตาหมูมากินว่าตถุจักตะหอยบัง ลองไปชิบตะหอยไปกินมาจ้ากโดนละที่ปรติมาลตั้งใจมาเก็บตะหอยอ้ยังมีหลายอยู่ยังมีหลายอย,ย,อยู่แต่ว่าตะหอยน้อยหน่อยยังมีหลายอยู่แต่ว่าตะหอยน้อยหน่อยลุงน่น้ำใดหุ่นจังจิ่แตพอกินแล้ว ตอยน้อยหน่อยเรบ่มบวกไขตัวใหญ่ป่อนมาคัวมีแต่ตอหอยย่างๆมา่งนี้ัวตอหอยน้อยหน่อยบุ้งนียอยู่ดอกแต่ว่าตัวหน่อยแห้งมันบกินวนเลจังไดบุ้งหนามันยัง่คน

อันนี้มันจะไปกินเลยทุกคนเหมืนทางฝุ่นว่ามันนี่ไปหนึ่งหหนาวแรงหนาวโค้จีนนะเพราะมันจืดมืดแล้วตอนนี้ด้ห้าโมงป้ายแล้วห้าโ <c oughs> มงแรงเลยเอาทุกคนวันนี้มีหลายอยู่ไม่เอาโค้จหลายแต่ว่าต่อยขัวมิจะต้นหน่อยวะโอ้โห,หอะไรเป็นไงต่อยต้นหน่อยหน่อย ก่อนนะมาต้นใหญ่ชุดนี้มาคือต้นหน่อยวะตัวหมูมากินมาตุญจ้าหนามันแห้งหนมต้นนี้น้อยหน่อยเก็บมือเดียวขอนขางหยาอยูเด้ทุกคนเดี๋ยวจะได้เอาสองมือเก็บในโทรศัพท์ตักเดี๋ยวไหวก่อน อย่าสองมือเก็บเอาจังสีใดพอกินไว้มือเดียวมัน่ไหวดอกจังสีหนาวก็นาวฝ่ากเก็บฝ่ากับแข็งหน้าสิม,มืดแล้วสิละหาเก็บตะหอยกันได้ทุกคนง่นมาซัมนิตได้สิละหาเก็บกันถ้าเบิ่งตอนถ่ายว่าสิได้ตะหอยหรือบอถ้าเบิ้งกัน และตาหนานวก็คือพอเราทุกคนหนาวพอหดไ่ไหวต่อ,อยก็บม่มีต้ออนใหญ่เลยมีต่นต้อยน้อยๆแบบนี้ไปกินยังไงต้อ,อยหน่อยจังดสินะตัวน้อยหน่อยอันนี้อย่างที่เก็บม,มาเต็มคุมออ่อยู่บนนั้นต้อยใหญ่จะต้อยหน่อยปอนกันทั้งต้อ,อยใหญ่ทั้งต้อ,อยหน่อยอเดี๋ยวจะไปเลือกอีกทีเพราะหัวใจเขากินวอมบุลแรงมีหนาวแห้งบ่ไหวเราแล้วครับกันใหม่คลิปหนาวแล้วก็บ๊ายบาย